พุฒจุ๋ย บอกพิกัดบ้านสวนไม่น่าเชื่อว่าอยู่จุดนี้ของกทม.บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากๆจริงๆค่ะสำหรับบ้านสวนของคู่จุ๋ย วรัทยากับสามีดีเจพุฒ พุฒิชัย ที่สร้างไว้ให้กับลูกๆทั้งสองคน น้องพีเจและน้องเจเพิร์ล ได้มีที่เที่ยวเล่น รวมถึงเพื่อนพี่น้องที่สนิทก็ได้มาพักผ่อนกันด้วย ซึ่งบรรยากาศดีแบบนี้หลายคนนั้นก็สงสัยว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ โดยล่าสุดจุ๋ย วรัทยานั้นได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมกับบอกพิกัดสวนนั้นอยู่ที่เขตบางเขนกรุงเทพ และยังห่างจากบ้านแค่ 5 นาที ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าบรรยากาศนั้นจะดีขนาดนี้ ลุยบ้านสวน ตกเย็นลมพัดเย็นอากาศดี ชอบมีคนถามว่าสวนอยู่ที่ไหน อยู่เขตบางเขนกรุงเทพ ห่างจากบ้านที่อยู่ 5 นาทีค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามุมนี้ของกทม.ก็มีด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ